โอ้แล้วครับนี่ สวัสดีครับ ฮะ
ไม่รู้วะ
ครับอ้าว
มันมีกิจกรรมที่ไหนบ้างนี่ค่ะมีกุฏิเลยกะ
ได้รอบเลยกับเมื่อกี้กลับไปดูตั้งบ้านเราแล้วก็มาประแฝก แล้วนี่เขามาอยู่ในส่วนของเจริญราษฎร์เนาะ
อ๋อค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเจริญราษฎร์นี่ครับเปื่อนกุ้งผมนะสวัสดีครับวันนี้ทางเทศบาลมากันกี่คน
โอ้มาทั้งสำนักงานค่ะ
ทางสำนักงานเลย
เจ้า
แล้วเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อย
นายก
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนน้องทำ YouTube ค่ะ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับท่านนายกครับสัมภาษณ์นิดนึงครับว่าตอนนี้ทีมงานของเทศบาลนี่มากันหมดเลยไหมครับเนี่ย
มาหมดเลยครับ
ครับแล้วก็อยากจะให้ท่านนายกเชิญชวนนักท่องเที่ยวตัวว่าหน้าหนาวนี่เขาจะมาแอวกันจะได้พ่องตั้งนี้ครับผม
มาแอวกันตั้งใดอะ
มีกิจกรรมอะไรอย่างพ่องตีอันน่าสนใจในอำเภอแม่ใจเขาเนี่ยครับผม
อ๋อ แหละก็มันมีของอำเภอแม่ใจก็มีหลายๆอย่างเช่นอย่าง
ครับ
มีทั้งสวนรูปหัวใจ
ครับ
เนาะ ทั้งบ้านเราแล้วก็มีทั้งอเมซอนหนองเล็งทราย
ครับ
แล้วก็มีหมู่บ้านควายแล้วก็เกี่ยวกับร้านอาหารของ ในก็ถึงแม่ใจเนาะ
ในส่วนของเจริญราษฎร์นี่ก็จะหลักๆก็จะเป็นอเมซอนหนองเลงทรายครับอันบ้านงัวควายนะครับเนาะ
ใช่ใช่บ้านงัวบ้านควาย
อ๋อ ครับ แล้วก็อัน จุดเด่นของอเมซอนหนองเลงทรายที่ท่านนายกคิดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นี่น่าจะเป็นอย่างครับผม
บ้าน หมู่บ้านควายนะครับ
อ๋อเพราะว่ามันจะมีควายนักนะครับเนาะใครอยากจะมาเห็นควายนักๆนี่
หมู่บ้านควาย
ต้องมาที่นี่นะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เซ็ตไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับในการหว่านเมล็ดปอเทืองครับ
กำลังได้ 50% ละ
ยังเหลือ50นะครับเนาะ
เดี๋ยวคงจะเสร็จละ
ได้ครับผมโอเคครับขอบคุณท่านนายกครับผม
ครับครับ
ขอบคุณเป็นคุณครับ
นายกวานกำได้เหรอ
ได้ครับได้ครับหวานสักน้อยครับ
นี่ดีด้วยกันนะเนี่ย เละเอาดินหลัง มา
หวานเลยครับ
มาเลย
นี่ครับก็ถือว่าเป็นปอเทืองดีท่านนายกนะฮะ ได้หวานไว้ แหมน้อยไข่มามุมนี้นะฮะจำมุมนี้ไว้นะฮะ
สวยงาม
สวยงามแน่นอน <laughs> เดี๋ยวถ้ามันหมอก็ต้องมาซ่อมนะครับท่านนายก
แน่นอน
<laughs> เอามีหลักฐานนะโอเคครับ
เทศบาลจะดูแล เทศบาลครับปกครอง ตลอดถึงอำเภอจะช่วยกันรักษาดูแลให้สวยงาม
ครับ เดี๋ยวว่างๆไปแอลหาที่พุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปแอลหา
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับผมครับนี่ก็ถือว่าทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านเราปะแฝกนะฮะเจริญราษฎร์สีถ้อยแล้วก็แม่สุกนะฮะแม่ใจ มารวมตัวกันที่นี่หมดฮะแล้วก็รวมใจพัฒนากับมาตัวนะฮะ ก็รอบๆหนองเลยแล้วเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะฮะอเมซอนหนองเล็งซ้ายของเขาก็จะมีเส้นทางการเข้าไปแอลก็คือจุดนี้ครับตีมอไซค์ เข้าไปเนี่ยฮะ ถ้ามองไกลๆนี่มันพิษนะก็น่าจะเป็นผู้ช่วยโอ้ยนะกำลังขี่รถเครื่องเข้าไปนะฮะ จำพิษมั่วนะฮะ ด้านในก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็อาหารพื้นบ้านแล้วก็มีกิจกรรมส่องดูนกด้านในตัวนะฮะก็ ถือว่าถ้าใครติดตาม G-Folk มากก็คงจะได้เห็นแวบๆพ่องนะว่าอเมซอนหนองเล็งซ้ายเป็นจะได้พ่องเอาไว้เดี๋ยว มีการ ปรับปรุงให้ดิมน้อยนะฮะเพราะตอนก่อนหน้านี้อาจจะโดนน้ำท่วมไปสักเล็กน้อยเดี๋ยวปรับปรุงเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเก็บบรรยากาศให้พอกันแล้วก็นี่ครับจุดเด่นของอเมซอนหนองเล็งซ้ายก็จะมีบ้านควายนะอนุรักษ์ควายไทยจำนวนเป็นพันๆตัวครับก็จะได้มา เลี้ยงอยู่ตรงนี้ให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันนะครับ โอเค ในส่วนของเจริญราษฎร์เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูส่วนของสีถ้อยมั่วจะตันหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันครับผม